คุณหมอฟูกครับผมกับรายการ
หมอว่ามา
ป๋าถามหน่อย แล้วไปเรียนอะไรยังไงถึงมาเป็นหมอ
<laughs> เรียนหมอครับเลือกเรียนหมอเพราะว่าเหมือนมันมีด้านความสวยความงามทำให้คนไข้สวยขึ้นอย่างเงี้ย เราก็ happy มากๆแล้วนะ
หน้าที่คุณหมอชอบในโลกนี้ก็ได้คนไหน
ชื่นชอบส่วนตัวเลยชอบตรงหน้าที่แบบว่าธาตุทองธาตุทองถ้าตามหลักฮวงจุ้ยก็คือแบบร่ำรวย
จมูกพี่แท่งอะพี่อยู่พี่แท่ง
เราจะเป็นจมูกงุ้มเขาจะบอกว่าเหมือนเป็นคนเจ้าเล่ห์และนี่คือเป็นสาเหตุ
ที่
ที่
ยังอยู่มาทุกวันนี้ หมอว่ามาป๋าถามหน่อย สวัสดีครับทุกคน มาเจอป๋าแท่งอีกแล้วนะครับในรายการหมอว่ามาป๋าถามหน่อยนะครับเรื่องราวนะดีๆเกี่ยวกับสุขภาพนะที่ป๋าแท่งเนี่ยจะเชิญคุณหมอสุดหล่อทั่วประเทศไทยมาพูดคุยกันนะครับนอกจากไลฟ์สไตล์ได้รู้จักคุณหมอน่ารักน่ารักหล่อๆกันแล้วนะครับเรายังได้รู้ด้วยกับการดูแลสุขภาพที่มันถูกต้องวันนี้คุณหมอจะมายืนยันเลยว่าอันไหนมันถูกอันไหนมันผิดกินแบบไหนมันดีใช้ชีวิตแบบไหนมันถูกต้องดูแลตัวเองยังไงนะครับให้หล่อให้สวยไปนานๆนะฮะวันนี้คุณหมอนะครับก็กำลังเดินทางมานะครับแต่ว่าพี่แท่งเองก็มีเรื่องราวดีๆของตัวเองเนี่ยมาฝากทุกคนเช่นเคยครับนี่ข้าวสี่พลัดจากข้าวมาบุญครองคัดสรรสุดยอดนะฮะสายพันธุ์ของข้าวไทย4ชนิดข้าวหอมมะลิแท้ข้าวกล้องหอมมะลิแท้มีข้าวกล้องหอมมะลิแดงและข้าวไรซ์เบอร์รี่4ชนิดรวมมาไว้นะฮะทำไมต้องรวมมาด้วยกันนะฮะเจตนาในการทำข้าวสี่พลัดนี้ขึ้นมานะครับสำหรับคนที่เริ่มจะหัดกินข้าวกล้องนะฮะบางทีอยู่ๆมาทานข้าวกล้องเลยนี่โอ้โหมันแปลกลิ้นทานไม่อร่อยอาจจะทำให้ไม่อยากทานข้าวไปเลยแต่ว่าพอมารวม4อย่างแล้วนะฮะจะมีความกลมกล่อมคุณค่าอาหารครบถ้วนทั้ง4อย่างเลยนะฮะและที่สำคัญอร่อยหอมนุ่มสุกทั่วทุกเม็ดนะครับแน่นอนข้าวสี่พัดของเรานะครับมีสารแกรมมาออริซานอลและก็มีไฟเบอร์สูงเหมาะสำหรับคนรักสุขภาพสุดๆไปเลยนะฮะหลายคนเนี่ยตอนนี้เริ่มมาดูแลสุขภาพมากขึ้นข้าวมาบุญครองก็ตอบสนองนะครับสำหรับคนที่รักสุขภาพนะครับเลยทำข้าวสี่พลัดมาให้ทุกคนได้ชิมกันวิธีหุงข้าวสี่พลัดครับไม่ยากเลยครับ1ถ้วยตวงนะฮะแบบนี้สัดส่วนคือข้าว1ถ้วย ใส่ลงไป น้ำ 1.7 ถ้วยนี่คือ1ถ้วยนะครับ นี่ถ้าถ้วยนี้นะครับคือ10เราเติมไปประมาณ7ง่ายๆครับแบบนี้ก็เรียบร้อยอยู่คนเดียวนะครับสบายเลยนี่ เรียบร้อยรอรับประทานได้เลย เรียบร้อยแล้วครับข้าวสี่พัดนะฮะรวม4ชนิดของข้าวจากมาบุญครองนะครับนี่รับรองนะฮะ คุณประโยชน์นะครับครบถ้วนแน่นอนนะฮะที่สำคัญหอมแล้วก็สุกทั่วนะครับทุกเมล็ดเลยนี่ อร่อย วันนี้นะครับคุณหมอที่จะมาพูดคุยกับเรามาเจอกับเรานะครับรับรองเลยนะทุกคนต้องกรี๊ดแน่นอนนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดชื่อคุณหมอฟูกหล่อน่ารักพี่แท่งเห็นยังกรี๊ดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนไลฟ์สไตล์คุณหมอน่าสนใจมากเรื่องราวความรักเรื่องหัวใจของคุณหมอนี่โอ้โหต้องค้นหากันเลยนะฮะและที่สำคัญวันนี้จะถามนะครับว่าเข้าใจกันถูกหรือเปล่าพวกเรานะครับการกินข้าวไรซ์เบอร์รี่ถ้าเรากินเนี่ยจะช่วยลดความอ้วนได้ มาแล้วครับทุกคนครับคุณหมอสุดหล่อครับสวัสดีคร
สวัสดีครั
บัคุณหมอฟูกครับผมกับรายการ
บ หมอว่ามา
ป๋าถามหน่อยเรื่องราวเมื่อกี้ตั้งคำถามไปแล้วว่ากินข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยช่วยลดน้ำหนักได้จริงหรือเปล่า
อย่างนี้เราต้องอธิบายให้เข้าใจก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วคาร์โบไฮเดรตมันมีประเภทที่เป็นเชิงเดี่ยวกับเชิงซ้อนจริงๆพวกน้ำตาลหรือว่าข้าวขาวเนี่ยมันก็จะย่อยไวก็จะเป็นในกลุ่มที่ว่าเชิงเดี่ยวเพราะว่าข้าวขาวมันมีการขัดสีมาแล้วทีนี้พอคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวเนี่ยมันเข้าไปในร่างกายแล้วมันเกิดเป็นกลูโคส
ฮะ
พอย่อยเป็นกลูโคสเยอะๆเนี่ยน้ำตาลในเลือดมันก็สูง ร่างกายก็พยายามแบบว่าหลั่งฮอร์โมนออกมาเก็บน้ำตาลเก็บเป็นอะไรครับไขมันนั่นเองดังนั้นถ้าเรากินพวกน้ำตาลหรือว่าข้าวขาวเยอะๆเนี่ย
ฮะ ฮะ
มันก็จะทำให้เราหิวไวแต่ว่าถ้าเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่หรือว่าคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน
ครับ
นะที่ไม่ขัดสีเนี่ยมันก็ทำให้เราหิวช้ากว่าควบคุมน้ำหนักได้ดีกว่า
ฮะ อ๋อมันไม่ต้องทานเยอะ
ใช่
นั่นเองง่ายๆก็คือถ้าไม่กินเยอะมันก็จะควบคุมน้ำหนักได้ดีกว่าและอย่างนี้ฮะเนี่ยมีผลิตภัณฑ์ข้าวใหม่มาเป็นข้าว4
ต้อง
plus
ครับผม
นะครับรวมข้าวไว้หมดเลยมีทั้งข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวขาวอย่างเงี้ย
อ่ ก็อยู่ในกลุ่มที่เป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนได้ นะครับก็จะมีส่วนช่วยในการควบคุมน้ำหนัก
ทานแบบนี้นะฮะคุมน้ำหนักได้ดีนะครับคุณหมอนะครับ confirm วันนี้คุณหมอฟูกนะครับก็มาตอบคำถามแล้วว่าความเชื่อนี้มันถูกหรือผิดนะครับซึ่งก็จริงแต่สุดท้ายนะจะไรซ์เบอร์รี่ถ้าเราทาน over เนี่ยก็ไม่ไหวเหมือนกัน
ถูกต้องเราก็ต้องดูตามกิจกรรมที่เราทำด้วย
นะฮะ นะครับนะฮะ
ถ้าเราแบบว่ามี activity เยอะเราก็สามารถทานได้เยอะ
ครับ
ออกกำลังกายเยอะก็สามารถทานได้เยอะ
รู้เรื่องนะเพื่อนๆทุกคนป๋าถามให้เรียบร้อยแล้ว มารู้จักคุณหมอฟูกบ้างนะครับนะฮะชื่อฟูกนี่เพราะอะไร
ตอนเด็กๆอะครับตอนแรกคุณแม่จะตั้งชื่อฟุกแล้วก็อุ๊ยไม่เอาเดี๋ยวลูกเสียใจว่าเราแบบไม่ได้ตั้งใจให้มีลูก
อ๋อไปตีความหมายอย่างนั้นโตมาแล้วจะแบบว่าอ๋อได้เรามาเพราะฟุกหรือเปล่า
ก็ฟุกจริงๆ
<laughs> จริงเหรอเรื่องเป็นไง
เพราะว่า คุณแม่อายุ38แล้วตอนนั้นไม่ได้คิดว่าจะแบบ
โอ้อายุมากนะสำหรับคนที่จะตั้งท้องนะฮะ
ท้อง ถูกต้องแล้วผมก็เปลี่ยนมาเป็นชื่อฟูกที่มาจากภาษาจีนกวางตุ้งแต่ว่าแบบ wealthy อ่ะเหมือนแบบร่ำรวย
ครับ แปลว่า
ที่
รุ่งเรืองร่ำรวย
รุ่งเรืองใช่ที่เขาจะมีสัญลักษณ์แบบติดอยู่หน้าบ้านเวลาตรุษจีนอ่ะนั่นคือชื่อผม
แล้วไปเรียนอะไรยังไงถึงมาเป็นหมอ
<laughs> อ๋อเรียนหมอครับ
รู้ตอนนั้นเนี่ยมีการเลือกไหม
อ๋อตอนนั้นเลือกจริงๆอ่ะชอบอะไรที่เป็นศิลปะงงไหมแต่มาเรียนหมอ
เดี๋ยว ใช่มันคนละทางเลย
คือชอบอย่างนั้นตั้งแต่แรกเลย
สายวิทย์กับสายศิลป์มันคนละเรื่องกันเลยนะ
ชอบอะไรที่แบบทำงานฝีมืออะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนแรกอะตั้งใจจะเป็นหมอฟันคือเราชอบเรียนวิทยาศาสตร์ด้วยแล้วก็ชอบงานศิลปะด้วยแล้วเราแบบรู้สึกว่าการได้กรอฟันหรืออะไรเนี่ยก็คงจะมีความสุขดีเหมือนได้ทำอะไรสักอย่างอะแต่ทีนี้ตอนสอบอะมันมีให้เลือกหมอกับหมอฟันอยู่แล้วแล้วก็ติดหมอด้วยก็เลยเลือกเรียนหมอเพราะว่าเหมือนมันมีด้านความสวยความงามคือเหมือนกับมันก็เป็นในทางเดียวกันจริงๆก็คือสอบติดหมอก่อน
เอาแล้วมาเรียนหมอทำไม เออ ครับ เออ
แล้วก็มีความแบบไม่ไหวแล้วว่าขี้เกียจอ่านหนังสือ
<laughs>
ทุกวันนี้ก็เหมือนได้ทำงานศิลปะทุกวันเหมือนแบบบางทีแบบแค่เราทำให้คนไข้สวยขึ้นอย่างเงี้ย
อืม อ่า
เราก็ happy มากๆแล้วนะ
คือคิดอย่างนี้ตั้งแต่วันเลือกเรียนหมอแล้วเหรอ
ใช่
โอ้โห
คือชอบอะไรอย่างนี้อยู่แล้วแล้วเป็นคนชอบมองหน้าคนจ้างอยู่เฉยๆก็จะแบบจ้องมองอย่างเงี้ย
แล้วมีคนเคยมาตบต่อยแล้วไงเพราะหมอชอบมองหน้า
ไม่ส่วนใหญ่เขาก็จ้องคืนอะไรจ้องอะไรเขาเหมือนเก็บสถิติมากกว่า
มองยังไงมองยังไงอ่ะ อืม
คือเหมือนกับ
ว่าหน้าที่สวยเนี่ยมันต้องมีอะไรเอ
ควรเป็นยังไงหรือบางทีก็แบบเราก็จ้องรูปดาราอย่างเงี้ยว่าแบบทำไมเขาถึงดูสวยทำไมเขาถึงดูหล่ออะไรเงี้ยอะไรที่เป็นจุดเด่นของเขา
อ เออเออเออ หน้าที่คุณหมอชอบในโลกนี้ก็ได้คนไหน
ชื่นชอบส่วนตัวเลยชอบโครงหน้าแบบพี่สู่ขวัญเพราะว่าเขาอ่ะเป็นโครงหน้าที่แบบว่าธาตุทอง
เฮ้ยเท่เท่
ถ้าทองถ้าตามหลักฮวงจุ้ยก็คือแบบร่ำรวยก็คือเด่น5จุดเด่น5จุดก็คือหน้าผากหน้าผากก็ต้องกลมกลึงแล้วก็นูนเด่นดูใสดูรับแสงอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของสมองดีอะไรเงี้ยหมายถึงว่าความหมาย
อ๋อความหมายนะฮะ
ใช่ แล้วก็โหนกแก้มชัดไม่ได้หมายความต้องใหญ่แต่หมายความว่ามันจะช่วยทำให้หน้ามันดูมีโครง
มันชัดมันไม่ได้กลมกลืนไปพอมีโหนกแก้มมันจะเด่นขึ้นมานิดนึง
ใช่แล้วก็มันช่วยทำให้ดูไม่แก่
นะจุดต่อไป
แนวกรามไม่ได้จำเป็นต้องใหญ่แต่มันต้องเป็นต้องคมและชัดถ้าเป็นผู้หญิงอาจจะไม่ต้องคมมาก
ทำไม ครับ
แต่มันต้องชัดไม่ย้อยไม่คล้อยถ้าผู้ชายก็อาจจะเต็มที่เลยแนวกรามสันกรามเนี่ยคมได้
นะฮะ คือต้องชัดพี่ไม่เห็นกรามตัวเองมานานแล้วเนี่ย
ต้องไปที่มีคลินิกครับ
มีคลินิกอยู่ไหน
ซัมเมอร์เซ็ตพระราม 9ครับชั้น 2มีที่จอดรถมีโปรดูแลเป็นพิเศษเลยหน่อยพี่แท่ง
ครับตอนนี้มีโปรไหม โอ้ย I love you จุดสุดท้าย
ได้เลยครับ สุดท้ายก็คือคางมันเหมือนเป็น statement ของใบหน้า
เฮ้ยแต่คนให้ความสำคัญกับคางไม่เยอะนะดูผิวหน้าดูอะไรต่างๆแต่นี้สำคัญ
จริงๆมันเป็นจุดที่ ทำให้เห็นกรอบหน้าแล้วก็บางคนเขาจะคิดว่าแบบเฮ้ยคางเนี่ยมันเป็นเรื่องเฉพาะของผู้หญิงหรือเปล่าจริงๆไม่ผู้ชายก็ควรที่จะมีคางแต่รูปคางผู้ชายกับผู้หญิงไม่เหมือนกันใช่
ครับ จมูกนะฮะจมูกบางคนเนี่ยเปลี่ยนจมูกมาไม่รู้กี่อันคุณหมอจะให้ความคิดนี้ยังไง
โดยส่วนตัวผมมองว่าจมูกที่ได้รูปอ่ะมันก็ดีแต่ว่ามันไม่จำเป็นต้องเป็นจุดเด่นที่สุดบนใบหน้าอันนี้ส่วนตัวของผมเลย
จมูกพี่แท่งอะพี่อยู่พี่แท่ง
เราจะเป็นจมูกงุ้มเขาบอกว่าเหมือนเป็นคนเจ้าเล่ห์
อ๋อ
หรือเปล่าทำให้แบบว่าผู้หญิงไม่ไว้ใจ
ก็เรียกว่าไง จริงป่ะเป็นไปได้นะเจอพี่แท่งก็รู้สึกแบบ เธอไม่จริงหรอกอะไรเงี้ย
ไม่จริงคือ
เธอจะต้องแบบมีอะไร ลับลมคมในแน่เลย
แล้วนี่คือเป็นสาเหตุ
ที่
ที่
ยังอยู่มาทุกวันนี้
ผมไม่ได้พูดนะ
คุณหมอแล้วคราวนี้เนี่ยนอกจากทำให้มันสวยงามแล้วเราสามารถเนี่ยปั้นให้หน้าเขาเนี่ยปังได้ไหม
ได้
สิ่งที่ขาดอยากได้เงินทองอยากได้ความรุ่งเรืองอยากได้ความรักอย่างเงี้ยเคยทำไหม
อันนี้คือสิ่งสำคัญเลย มัน มีอันนี้คือมีผู้หญิงคนหนึ่งอกหัก
เอานี่มีเคสหนึ่งเป็นคนไข้มาหา
มี มาถึงแล้วโจทย์ว่าหมอเอาให้สวยอยากได้แฟนเก่ากลับมานี่ก็เลยบอกว่า
เดี๋ยว
ได้หมอจัดให้
อันนี้ไม่ได้ไปหาสายมูเลยนะมาหาหมอเสริมสวยเลยนะฮะ
เขา ไปหาหมอดูก่อน
อ๋อไปหาหมอดู
แล้วหมอดูบอกว่าให้ไปหาหมอหน้า
เรื่องเนี้ย เดี๋ยวหมอดูนี่
คือผมว่า อ่ะแปลกอ่ะมาจัดได้
ร้ายนะเราเนี่ยพอเห็นหน้าปั๊บอ๋อไม่ได้มาดูดวงหรอกไปหาหมอหน้าก่อนไป
แต่จริงๆเขาเป็นคนที่สวยอยู่แล้วในระดับหนึ่ง
คือโครงดีอยู่แล้วโครงดีอยู่แล้ว
ใช่แล้วเราปรับปุ๊บได้เลย
เคสนั้นหมอปรับอะไรไป
จริงๆแล้วตาเศร้ามันจะเหมือนตาที่ตกเติมให้หางตามันดูมีจุดหนุนคือไม่ได้ยกแบบโอ้โหเฉียวนะแต่ว่ามันมีจุดหนุน
เติมตรงไหน แล้วเราเอาฟิลเลอร์เติมเข้าไปตรงนี้แหละฮะ
ใช่แบบ
มันจะช่วยให้ตายกขึ้นได้
ใช่ ใช่
เติมอะไรอีก
ฟิลเลอร์ปากถ้าพูดในเรื่องของโหงวเฮ้งคนที่ปากบางพูดอะไรไม่มีน้ำหนักคนไม่เชื่อถือ
อย่างนี้ปากบางวะ
บางอยู่แต่ว่าได้อยู่
บางไหม แปลว่าไม่ได้เหรอ
ได้
อย่านะได้ยินนะถึงจะเบาๆแต่ก็ได้ยิน
<coughs> เติมได้เติมได้
ทำปากให้เขาทำตาให้เขา2จุดเท่านั้นเองสวยขึ้นไหมกลับไปง้อแฟน
ได้เลย ไม่ใช่ได้แฟนใหม่
โอ้โห กี่วันกี่เดือนเขารายงานด้วยไหม
2 อาทิตย์แบบมีคนเข้ามาจีบเลย
เขาก็ success แล้วก็ happy เลยมีความสุข สิ่งหนึ่งที่โดดเด่นมากคือการออกกำลังกายของคุณหมอ
อ๋อ
ตอนเด็กๆเป็นคนแบบไหนรูปร่างยังไงอะไร
ขี้โรคเลยแบบผอมๆแล้วก็แบบเป็นทั้งหอบหืดภูมิแพ้โตขึ้นมาก็โตแบบผอมๆตอนนั้นสูง174นะแต่หนักแค่50
อุ้ยผอมมาก
ผอมมากแบบตรงข้อเนี่ยเห็นกระดูกโผล่
ไอ้ตรงนี้ไหปลาร้าขึ้นเลยดิ
ใช่ใช่แต่เราก็กินข้าวปกตินะหมายถึงว่า
ชัดมาก แต่มันไม่อ้วน
ไม่อ้วน
ตอนนั้นไม่ได้กินข้าวมาบุญครองดิใช่ไหมเลยเห็นกระดูกอ่ะ
จริงไม่มีสารอาหาร คือกินแค่อิ่มแต่ไม่มีสารอาหาร
รู้ว่ากินข้าวแค่นั้นเองนะ
ต้องกินข้าว4 พัด
ใช่ แล้วทำยังไงเปลี่ยนแปลงตัวเองยังไง
ก็ศึกษาข้อมูลว่าเอ้ยจะทำยังไงให้เราแบบน้ำหนักขึ้นแต่สุขภาพก็ดีด้วยคือมันไม่ใช่แค่เรื่องรูปร่างจะได้แข็งแรงขึ้น
กี่ปีแล้วเนี่ยที่เล่ามาเนี่ย
10 ปีก่อนตอนนั้นโรงเรียน American Council of Exercise ก็คือแบบเรียนเกี่ยวกับการเป็นเทรนเนอร์ออกกำลังกายเลย
เดี๋ยว
เพื่ออยากมีข้อมูลไง
เรา จริงๆมันแค่ไปยิมเองนะเพื่อจะออกกำลังกายแต่ว่านี่ถึงกับไปเรียนเลย
ไปให้สุดเลยรูปร่างก็เปลี่ยนน้ำหนักขึ้นมา17 โลค่อยๆขึ้นด้วยอะไรเงี้ย
จาก50เป็น67ภายในเวลา
3 ปี
3 ปี17 กิโลบอกสูตรได้ไหมทำไง
แบบ ออกกำลังกายให้ถึงกินโปรตีนให้ถึงจากนั้นก็กิน complex carbohydrate ก็คือคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน 4พัด
ตอนนี้นะฮะใครอยากเพิ่มน้ำหนักทำรูปร่างให้ดีไรซ์เบอร์รี่ข้าวเชิงซ้อนของมาบุญครองเขามีขายนะจ๊ะ
แล้วเขามีวิตามินด้วยในข้าวกล้องมีวิตามินที่ช่วยเรื่องของการสร้างระบบประสาทใหม่ๆคือเวลาเราเล่นแล้วเราต้องการเพิ่มกล้ามเนื้อมันต้องมีการสร้างเส้นประสาทใหม่ๆ
กล้าม คราวนี้พอร่างกายเราดีเราเริ่มเข้าสู่กีฬาในแบบต่างๆแล้วใช่ไหมมันมีวิ่ง
ใช่ใช่
trail วิ่งอะไรเยอะแยะมากมายไปหมดเลยตอนนี้ที่เป็นเทรนด์เลยหรือว่าเขานิยมกันเลยมีการออกกำลังกาย outdoor แบบนี้ยังไงบ้างฮะ
ผมชอบวิ่งสปาร์ตันซึ่งแบบเป็นวิ่งแล้วก็ยกน้ำหนักไปด้วย
นี่ไง ไม่เคยได้ยินเลย มันวิ่งแตกต่างไงวิ่งสปาร์ตันมันถอดเสื้อวิ่งมันไม่ใส่รองเท้าวิ่งหรือมันวิ่งยังไงวิ่งสปาร์ตัน
ไม่ใส่เสื้อผ้าวิ่งเอาไม่ใช่
เหรอไม่ใส่เสื้อผ้าวิ่งเหรอ
ใช่ใช่
โอ้น่าไปนะรายการนี้น่าไปดูแต่ไปวิ่งก็คงไม่รับหรอก
ใช่
ถ้าเป็นอย่างไอรอนแมนเนี่ยเขามีว่ายน้ำมีปั่นจักรยานแล้วก็วิ่งสปาร์ตันล่ะฮะ
อันนี้เขาจะเรียกว่าวิ่งกับ obstacle obstacle ก็คือเป็นเหมือนเขาจะให้เราทำอะไรก็ได้เป็นฐานคล้ายๆลูกเสือนะแต่คือวิ่ง
วิ่งกี่กิโล
มันจะมี7 14 21ผมก็ลงมาหมดเลยเพราะว่ามันต้องเก็บให้ครบ3รายการเพื่อจะได้เหมือนเป็นเหมือนแท็กพิเศษใช่
เราจะได้แพ็คพิเศษนี้เอาไปทำอะไร
ก็ภูมิใจ
อ๋อ
ไม่มีอะไรคือเราชอบตั้ง
ใจ
goal แล้วเราก็ challenge ตัวเองแค่นั้นเอง
แล้วเป้าหมายต่อไป goal ของคุณหมอ
ตอนนี้เราก็อยากจะทำคลินิกให้ประสบความสำเร็จ
แล้วความฝันต่อไป goal อื่นๆล่ะมาเข้าวงการบันเทิงแล้วตอนนี้จริงๆแล้วมาใน
ครับ
mood นี้เนี่ยต้องการเป็นอะไรวงการบันเทิงมันมีหลากหลายงานเลยอยากไปสายไหน
เรียกว่าเปิดกว้างมากกว่าโอกาสที่จะเข้ามาแต่ว่าโดยส่วนตัวเป็นคนที่แบบชอบร้องเพลงแต่ถ้าแบบความฝันนะรู้สึกว่าวันหนึ่งอ่ะถ้าเรามีเพลงของเราอ่ะ
อยากเป็นศิลปิน ครับ
สตรีมมิ่งให้คนอื่นฟังอ่ะหรือแบบว่าเปิดวิทยุแล้วแบบได้ยินอ่ะ
อุ้ยเห็นแววตานะแวววาวมากเลยคือนักแต่งเพลงค่ายเพลงไหน
คือแบบ complete goal ของเรา
นะครับอยากได้คุณหมอหล่อขนาดนี้นะฮะไปร้องเพลงแต่ว่าเขาต้องเช็คว่าร้องได้หรือเปล่าเขาร้องได้หรือเปล่าไอดอลหรือว่าศิลปินที่เราติดตามแล้วก็แนวทางเพลงที่เราชอบอะในโลกนี้ก็ได้นะบรูโน่โนมาหรือว่า
ชอบ เอาบูโนมาก็ชอบแล้วก็
ชอบแต่ว่าเพลงแนวไหนที่เราชอบจริง
ชอบ อะตอม
เอาสักฮุกนึงเอาสัก
ๆเฮ้ย ไม่เห็นมีเหมือนกันกูอย่างนี้เหรอ
หรือว่าหรือร้องกับพี่แท่งได้ไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เอาเพล
เมื่อกี้จะต่อยเขาป่ะ
งของพี่เบิร์ดดีกว่าถ้างั้นหมอกหรือควันดีไหม
หมอหรือควันเนี่ย
หมอก นี่เลือกยุคเขาแล้วนะ
นี่แล้วทำได้เปล่าตึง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 เขาจะมีนะพี่เบิร์ดเขามีภาษามือนะ
อ๋อ
TikTok สมัยนี้นี่จริงๆแล้วพี่เบิร์ดเนี่ยต้นแบบเลยนะเขามีอย่างนี้หมอกจางๆแล้วควัน
จริงเหรอ ยังไงอ่ะไหนพี่แท่งก่อนนะ
อย่างนี้ก่อนอย่างนี้ก่อนอย่างนี้ก่อนออกตัวให้คุณหมอเลยคุณหมอเสียงแหบวันนี้แต่ว่าอยากเห็นคุณหมอร้องอย่างน้อยเนี่ยดูลีลานะฮะเคยเป็น The Musical ของ
เล่นละครเวที
มหาลัย
ครับผม
มาพร้อมเธอเป็นยังไงฉันอยากรู้เพราะฉันดูเธอไม่ออกยังคงไม่เข้าใจ บางทีเธอเป็นฉันหมอกขาวและเธอเป็นเหมือนควัน ฉันนั้นชักไม่มั่นใจ มุยมุย ติดตามคุณหมอได้อินสตาแกรมคือ
ฟูกฟรีโฟครับผม FOOK F
FOOK
FREE
FREE
FLOW ครับ
แล้ว Facebook หรือว่าติดต่อเรื่องคลินิก
ทุกอันชื่อ account เดียวเลยครับมีคลินิก
จริง
TH
ขอบคุณคุณหมอมากเลยนะฮะวันนี้นะครับจากข้าวมาบุญครองครับมอบให้นะฮะเป็นข้าว4 plus นะครับที่คัดสรรสุดยอดสายพันธุ์ข้าว4ชนิดนะฮะมีข้าวหอมมะลิแท้นะครับมีข้าวกล้องหอมมะลิแท้มีข้าวกล้องหอมมะลิแดงและมีข้าวไรซ์เบอร์รี่4ชนิดอยู่ในถุงเดียวกันมีสาร
ขอบคุณครับ
gamma oryzanol แล้วก็มีไฟเบอร์สูงนะฮะเหมาะสำหรับคนรักสุขภาพอย่างคุณหมอนะครับขอบคุณนะคร
ครับผม ขอบคุณพี่แท่งัมากมากครับผม
บ มีเรื่องราวอะไรที่เรายังไม่ได้คุยกันผมไม่ได้ถามเผื่อนะครับก็ไปติดตามคุณหมอได้ข้าวมาบุญครองของเรานะครับไม่ได้มีแค่ข้าว4 พัทเท่านั้นนะฮะยังมี line product อื่นๆนะครับที่สามารถเลือกซื้อกันได้นะครับตามนะฮะร้านค้าชั้นนำนะครับทั่วประเทศเลยครับแล้วก็ฝากไปถึงผู้จัดละครด้วยฮะพี่บอยนะครับช่อง3ช่อง7ช่อง5ช่องวันนะครับนะฮะ
ครับผม
ติดต่อได้รับเล่นทุกช่องเนาะ
ครับผม
นะฮะทุกสายก็เล่น
เล่นได้หมดเลย
<laughs> แม่รักงานจริงๆคุณหมอวันนี้ขอบคุณเราสองคนไปแล้วนะ
บ๊ายบายครับผม
แล้วเจอกันใหม่กับเรื่องราวดีๆแบบนี้ในรายการ
หมอว่ามา
ป๋าถามหน่อยมุยมุย คือเดี๋ยวนี้การเป็นศิลปินร้องอย่างเดียวไม่ได้แล้วเสียงเนี่ยผ่านนะครับหน้าตาดีแต่มันต้องมีท่าด้วยขอ TikTok สักหนึ่งท่าให้พี่แท่งหน่อยเอาละฮะวันนี้หลอกล่อคุณหมอให้ปุยมุ้ยกับผมนะครับเอาละฮะสองคนนะครับจะมาโชว์
อืม ครับ
TikTok กันนะครับกับเพลงนี้กำลังฮิตมากเลยนะเพลงอะไรนะ
เกินปุยมุ้ย
เกินปุยมุ้ยครับ
ที่พี่แท่งพูดเลยเมื่อกี้นี้
เอาเรามาดูวันนี้คุณหมอจะสอนผมครับ ไว้ใจคอย อยู่
อยากเป็น ได้ไหม
ได้
เออ เดบิวต์ได้ปะ